เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับแม่ล่าแล้วเนาะ วันนี้แม่ล่าปามาผ่อเปิ้นปลูกข้าวกั๋นนะเจ้า เพราะบ่าเดี่ยวเปิ้นตันสมัยนะเจ้า เปิ้นใจ๊เครื่องปลูกเนาะ เมื่อก่อนนี่ใจ๊คนปลูกกั๋นนะเจ้า อันนี้ใจ๊เครื่องนะเจ้า โวยตวยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูก๋านตี้เปิ้นเริ่มหว่านกล้ากั๋นก่อนนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็คือต้นกล้าเปิ้นเนาะนะเจ้า เปิ้นจะเพาะเป๋นถาดก๋าเนาะ เปิ้นเพาะเป๋นถาดนะเจ้า เปิ้นจะเอาถาดวางไว้ตี้ไฮ่นาเนี่ยนะเจ้า แล้วเปิ้นก็หว่านเนาะ เนี่ยเจ้า พอกล้ามันได้ตี้แล้วเปิ้นก็จะถอนมาเนี่ยเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูตี้เปิ้นปลูกกั๋นเนาะ เนี่ยเจ้า เปิ้นใจ๊เครื่องปลูกเนาะ ก็จะมาเป๋นแถวเป๋นแถวให้นะเจ้า โวยตวยเนาะ ถ้าเฮาใจ๊คนปลูกมันจะจ๊านะเจ้า เนี่ย พอมาเถิงคันนานี้ เปิ้นก็จะเอากล้าข้าวใส่นะเจ้า นะเจ้า พอเถิงคันนาเปิ้นก็จะเอากล้าข้าวตี้ถอนมาตะกี้นะเจ้า ตี้เป๋น ตี้เปิ้นเพาะมานั่นนะเจ้า ตี้เป๋นแผงเป๋นแผงนั่นเนาะ เปิ้นก็จะใส่นะเจ้า แล้วเปิ้นก็จะเดินปลูกต่อไปนะเจ้า เนี่ยเจ้า ใผไปซื้อข้าวกิ๋นจะไปว่าข้าวแปงนะเจ้า มันเยียะยากเหมือนกั๋นนะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่ล่าตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า